วัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีนะหางยังต่อครับผม
ผู้ดื่มนม
เอ๊ะกินยังกัน
สวัสดีครับ
มันไปเปียกน้ำเหรอ
นะ
มันไปเปียกน้ำเหรอ
นี่ดิขวดเป็ก
มันโมเมนเออเบิ่ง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 บาดเกิดมาเขาจะพอครับ ยังตอบกินนมครับ
มันเป็นเนี่ยเลยเปียกเราต้องกินนม
มันเป็นแนว
นี่ดิขวดเป็ก
ปกติมันเล็กหน่อยบ้างโดมสะพานโดมไม่กว่า
โว้ยโว้ยหรอกสูเขาโว้ยหรอกย่ามแดด
เนี่ย
มันบ่แม่นแนวเลย
โสม โสมอินซัมพัดเก็ดลิ้นจือโอ้ยลูกร่างกาย
มันบ่แม่นแนวเลยถึงว่าเปียกเราแล้วมากินนมน้ำกลน
อืม
กินแล้วบ่เรากินมาแล้วบ่เรา
บอ
ฮะ
บอครับ
ไม่กินเราไม่กินนมได้ไม่หักสัตว์เอากันเลย
โว้ย
โอ้โหแน่นอนเลยวะเอง
โอ้ชอบกินเหล้ากันเนาะ
เขาเศร้ากินเราแล้ววะเนี่ย
เจ้าเขาเศร้ากินเหล้ากันแล้วเขากินแต่เบียร์พวกมือนี่
โอ้พัฒนา
เนี่ยถือเยอะปุ้งเนี่ย
มันไปว่าไปเปียกอะไรจะปรุงดีกว่าเนี่ยเอา
เยอะปุ้งว่ายาเลย
เงินเราชนะจิตนกเจ้าบาทเห็น
เอาถามมันเงินเงินประยุทธ์ได้ไหมจักบาทเดือนนี้เงินประยุทธ์อะประยุทธ์เพิ่นให้มาให้จักบาททั้งเบิดไหม
ต้องเบิดจักบาทคนห้องกับผมผมหูกัน
เนี่ยคนมาใส่เห็นไหม
ว่าคนมาใส่ขั้นแปด
โอ้ขอบคุณนิดด้วยล่ะ
ระดับหัวใจ
ขอบขอบคุณขนาดยุทธเท่านี้
ขอบคุณครับ
เนี่ยมามาวัดดีๆดีเดี๋ยวเขาเบิ่งอยู่ได้นี่
เพื่อเราเห็นเห็นคลิปเราให้อีกหมื่น
อืมขอบคุณเนี่ยขอบคุณยุทธเนี่ย
ขอบคุณครับ <laughs> อันคุณนายกประยุทธ์ครับ
ถ้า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 ผู้ใดจำได้นะครับเนาะ
โอ้ยฮอด
เออ
เป็นหยังอ่าลุงตู่คือให้เงินเรา
งาน
ตอนคลิปน้ำท่วมที่ว่าขอของ
อ่า
อ่า
FC ประยุทธ์เขียนใส่นี้ไว้ลองย้อนไปเบิ่งนะครับเพิ่นคลิปเฝ้าน้ำท่วมผมผมเบิ่ง
โอ้ มันเป็น FC ประยุทธ์ได้หรอโอ้สมพอเราหอยหลายเนาะพิเศษแล้ววะทานเป็น FC
ตอนตอนนั่งก่อความกันหน้า
เออ
ปากกามีกี่เขียนอยู่เลยตรงเก่ง
FC ประยุทธ์อ่าเขา
ให้ละเขียนโอ้ยโตเป็นคนเขียน
มันเด็กนี้โสด
เปียกเราแล้วไปกินนมมาเลยนะสูตรได้วะ
มันแนวเลย
บอก บอกส้มอินสับ
มันสิเอียได้
หมอเอียะ
ห่างกัน
อย่างเดียว
รุ่นนี้เขาบ่มีเอียหรอกบ่เล็กหน่อยเกินว่านี่
อ่า
พี่นะฮะ
มีแต่หักสั้นออกว่า
เออถึงแล้ว
หัวโลงแนวแบบ
อ่า สวัสดีครับรามินครับ โอ
สวัสดีครับผม
้ ในห้างติงคิงครับวันนี้วันนี้มาถ่าย MV นะครับเนาะ
ครับผมครับแมนครับพานักร้องมาไทย
เจอกัน
MV ครับ
มานักร้องมาถ่าย MV ในค่ายนะครับเนาะในเรื่องนี้แน่นอนนะครับ
เรื่องนี้ฝากด้วยครับ กับผลงานเพลงมูสแตกเรา
หนูจิแตกเรา
มูกินเหล้าครับ
มึงกินเรามึงกินเรานะครับเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ทางช่อง
ทางกล้องติงคิงมิวสิกครับ
นี่ครับ โดยลามินเป็นประธานนะครับ
โอ้ย โดบขักเนาะ
โอ้แม่มึง
ทั้งนมทั้งโสมทั้ง
เล็กตาซ้อยบวกสวมมานี่มึงแล้วบานนี่
พูดเป็นซ้ายสู้ต่อไปแบบนี้
โอ้โหเอาตัวตัวนั้น
เดี๋ยวมื้อนี้ท่านภาพตึกเราขาววัดเพิ่นสิถือ
มัน
ใครไปกินตัวนั้นบ่
อะคือบำรุงดีแต่ว่า
คือเจได้แท้
นะ
ส้วมเต็มที่ล่ะร่วมมือฉันจะไปกิน เดี๋ยวหัวเจอห้องน้ำเต็มครับทนเอิดรถสุด
อ่า
เขาดู
เหล็กตาซ้อยบวกกับโสมอินซัมบานนี้แม่มึงบานนี้
รับกินนะครับมันจะสอด
เอามึง
หมดแล้วสิรับกินอีหยังไม่ได้กินอีหยัง
ไปเป๊กมาก
อีกแล้วนี่บอกนี่บอกรั่วๆเลยเป็นเบกมาแล้วเนี่ย
นะ
คันพูดพ่อๆนี่
ยังไงอ่ะ
รั่วๆเลย
เริ่มเป๊กแล้ว
บอกว่าพอ
แต่ว่าคันว่าได้เป๊กนี่มุนงิดให้เบิด
อ๋อไปแอบเปียกมาแล้วก็ทำท่าซื้อเล็กตาซ้อยมากิน
แมน
กับโสมอินซัม
ครบเกลือนนี่
ครบเกลือน
ครบเกลือนเลย
โอ้โหแผน
ครบกินครบกินนะ
การสูงวะ
อืม อ่ะนะครับ ขอบคุณท่านนายกประยุทธ์ด้วยนะครับ อยู่ใดพระนายกประยุทธ์ด้วยครับคุณหมอนี่เปียกเสาเปียกแรงอยู่
ระดับหัวใจสแกนรอใจอยู่หั่น
รับหัวใจอย่างตักนะครับ
เอา
สุดยอด
ระดับหัวใจรอสแกนเลย
แต่พ่อได้ค่ายาสูบก่อน
เออ
ระดับหัวใจรอสแกน
สิว่าเราบ่ดีก็บ่แม่นแม่นบ่
มาตรฐาน
เออ
เออเอาไว้ใส่คู่เดือนนี่
ใส่กูเดือนอยู่
ต้องให้ใส่พูดกัน
อืม
สู้ทิศตรงเนี้ยไอ้สู้ทิศอยู่
ยันยันนี่ทุกอาทิตย์
โอ้
อาทิตย์ละหกก่อน
เอาขอบคุณอีกนะปิดคลิปแล้วนะขอบคุณอีกนะ
ขอบคุณครับ
เราจะติดคุกไปด้วยกัน ไปสวัสดีครับพี่น้องครับ
ติดก็ติดตัว